มาดูส่วนสุดท้ายของ job description นะครับ คือส่วนที่ 5 ครับ ความรู้ทักษะคุณลักษณะ ภาษาทั่วไปเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า job competencies นะครับ มันคืออะไรครับ ต้องเขียนไหม ไม่เขียนก็รับคนเข้าทำงานได้ไหม ได้ครับ แต่ว่าสิ่งที่เราไม่รู้ก็คือว่าเรารับคนผิดมาหรือเปล่า นะตามสเปค แต่ความรู้ทักษะไม่งั้นคือเข้ามาแล้วจะลำบากมากขึ้น เพราะ เรื่องบางเรื่องควรติดตัวมาตั้งก่อน ไม่ใช่ job competency คือเป็น job spec เข้ามานะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น มีหลายคนบอก job competency กับ job spec ต่างกันยังไงเอายกตัวอย่างนี้ ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษนี่ ถ้าเอายกตำแหน่งที่ง่ายๆแล้วกัน ระหว่างเลขาผู้บริหารกับคนขับรถผู้บริหาร ถ้าบอกว่าเลขาเนี่ย ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ ตกลงมันเป็น job spec หรือ job competency job spec คือต้องติดตัวมากอดเข้า ไม่มีไม่รับ job competency จะมีมาหรือไม่มี มาอบรมข้างในก็ได้นะครับ พูดง่ายๆคือไม่รู้ว่าก่อนทำงานได้คุณต้องมีสิ่งเหล่านี้ แต่จะมีมาก่อนหรือว่ามีข้างในช่างมันเถอะ นะครับ งั้นภาษาอังกฤษสำหรับเลขาครับ หรือผู้ช่วยผู้บริหาร เราเรียกว่า job spec คือพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่รับเลยครับ แต่คนขับรถฮะ คนขับรถนี่จริงๆทักษะหลักๆ ก็คือเรื่องการขับรถมารยาทเรื่องความปลอดภัยเรื่องความรู้เรื่องรถอันนี้นะต้องมีเป็น job spec แต่ภาษาอังกฤษเป็น job spec ไหมไม่ต้อง ถ้าเจ้านายเป็นคนไทย นะยกเว้นว่าคนขับรถฝรั่ง อันนี้อาจจะต้องถ้าพูดอังกฤษไม่ได้ตั้งแต่แรกก็คือไม่รับเลย แต่ถ้าบอกว่าไม่เป็นไรหรอกพูดไม่ได้แต่เข้ามาเดี๋ยวมาฝึกเอาก็ได้ อันนี้เราเรียกว่า job competency นะครับ งั้นแยกกันชัดเจนนะครับ job spec คือ ไม่มีไม่รับ job competency คือ เข้ามาแล้วจะมีมาก่อนหรือมามีทีหลังไม่รู้ แต่ต้องมีถึงจะทำงานนี้ได้นะครับ ลองมาดูว่า job competency เนี่ยจริงๆมันต้องตอบคำถามอะไรบ้าง เวลาวิเคราะห์ออกมาฮะ ตำแหน่งนี้ตามหน้าที่ที่เรากำหนดมา เขาต้องสามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้าสามารถทำได้ เขาต้องมีความรู้และทักษะอะไรบ้าง อันนี้คือเราก็จะได้แล้ว ถ้าผมจะต้อง ไปเสนอขายสินค้า ผมต้องมีความรู้ทักษะอะไรไหม ความรู้คือต้องมีความรู้เรื่องสินค้าไหมมี ถ้าไม่มีขายไม่ได้ ต้องมีความรู้เรื่องเงื่อนไขการขายไหมมี ถ้าไม่มีไม่ได้ ต้องมีความรู้เรื่องประวัติเป็นมาความเป็นมาของบริษัทไหมไม่ต้องรู้ก็ได้ขายของได้ ก็แสดงว่าไม่ใช่ นะฮะ ต้องมีความรู้เรื่องการส่งมอบอะไรไหมเอ้ยถ้าต้องมี ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้น ต้องมีทักษะอะไรไหมในการ ไปนำเสนอขายหรือทำใบเสนอการขาย การใช้คอมพิวเตอร์ต้องมีทักษะไหมการใช้โปรแกรมของบริษัทเราต้องเป็นทักษะไหม ทั้งหมดนี้ถ้ามีความรู้ทักษะเหล่านี้สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ ก็ถือว่าเป็นข้อที่ 1 ก็คือได้ความรู้ทักษะมาละ อีกข้อนึงฮะที่เราเรียกว่าเป็น soft skill ก็คือ competency ที่มันเป็นกึ๋นเป็นวิธีคิดเป็นความเชื่อทัศนคตินะครับ หลายคนก็อาจจะเรียกว่า soft skill นะครับ ไม่ใช่เป็น technical knowledge หรือเป็นวิชาชีพที่เป็นความรู้ทักษะ ข้อนี้วิเคราะห์จากไหนครับ ข้อนี้ก็คือให้ถามแบบง่ายๆเลยฮะ งานที่ทำเนี่ยมันยากตรงไหน งานที่ทำเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคตรงไหนบ้าง แล้วถามต่อคนแบบไหนถึงจะเอาอยู่ฮะ โอ้มันต้องอึด คนแบบนี้มันต้อง ลูกล่อลูกชนดี คนแบบนี้มันต้องแบบกระล่อนนิดๆถึงจะเอาตัวรอดได้เอ้ยคนแบบนี้มันต้องต่อรองเก่งเอ้ยคนแบบนี้ต้องรู้จักคิดวิเคราะห์ปัญหาดีๆนะ เฮ้ยคนเหล่านี้ต้องมีเขาเรียกว่ามีหลักเหตุผล เอ้ยคนแบบนี้จะต้องเป็นนักวางแผนที่ดี นี่แหละครับคือคุณลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น soft skill คือ competency ที่นอกเหนือจากความรู้และทักษะ ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้ตัวอย่างของ พนักงานขายก็ได้นะครับ หรือหัวหน้าขายก็ได้ เราลองวิเคราะห์ดู วิธีวิเคราะห์ครับ ก็คือเอางานหลักตามหน้าที่มาวางไว้ แล้วก็แทนที่จะไปวิเคราะห์เรื่องตัวชี้วัดเรื่องวัตถุประสงค์ไม่ต้องก่อน เอาหน้าที่เป็นตัวตั้ง แล้วให้ถามว่า ตามหน้าที่นั้นเขาต้องทำอะไรได้บ้าง ระหว่างสิ่งที่ทำได้กับหน้าที่ต่างกันนะ หน้าที่อาจจะมี 20 หน้าที่ แต่บางทีสิ่งที่เราต้องการคือทำได้ 5 อย่าง ไปเสนอขายสินค้าได้ ไปสาธิตสินค้าได้ นะ จัดทำแผนได้ จะทำแผนการขายได้สมมุตินะครับ จัดการกับข้อร้องเรียนลูกค้าได้ อันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวัง เนี่ยสมมุติเราบอกว่าเนี่ยต้องทำเสนอขายได้ ต่อรองลูกค้าได้ จัดการกับปัญหาเมื่อกี้ทั้งหมดได้ อันนี้คือเราเรียกว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้าอยากจะแยกให้เห็นเป็นภาษาแบบ HR หน่อย เราเรียกว่าเป็น ability คือหมายถึงเขามีความสามารถทำอะไรได้บ้าง เมื่อเรากำหนดสิ่งที่สามารถทำได้แล้วครับ ให้ถามต่อ แล้วถ้าเขาจะทำข้อนี้ได้ เขาต้องมีความรู้อะไร เขาต้องมีทักษะอะไรไหม ยกตัวอย่างเช่น เขาสามารถนำเสนอการขายกับลูกค้าได้ เขาต้องมีความรู้อะไรไหม ความรู้เกี่ยวกับสินค้า เขาต้องรู้ข้อมูลตลาดไหม เพื่อจะได้บอกลูกค้าได้ว่าของเราอยู่ตรงไหน เขาต้องรู้ข้อมูลของลูกค้าไหมว่าลูกค้าต้องการอะไร เขาต้องรู้ข้อมูลของคู่แข่งไหมจะได้เปรียบเทียบได้ นะเขารู้ขั้นตอนการทำงานไหมว่าบริษัทเราขั้นตอนการทำงานในการนำเสนอขายต้องทำอะไรบ้าง เขาต้องมีทักษะในการนำเสนอไหมทำพวก PowerPoint เป็นไหมทำ Keynote เป็นไหม ใช้โปรแกรม อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำใบเสนอราคาได้ไหม นี่คือความรู้ทักษะที่ต้องมีไม่มีทำไม่ได้ ถ้าอยากจะวิเคราะห์ว่า แค่นี้พอไหมมีแค่มีความรู้ทักษะสามารถทำงานนี้ได้ไหม อาจจะยังไม่ได้ครับหรือได้อาจจะยังไม่ดีครับ เพราะอะไรฮะต้องถามอีกหนึ่งข้อ แล้วปัญหาอุปสรรคของการออกไปเสนอสินค้าขายกับลูกค้าเนี่ยความยากมันอยู่ตรงไหน แน่นอนผมมีความรู้ผมมีทักษะ ผมก็ทำได้ แต่ผลจะได้ไหม ไม่แน่ เพราะอะไรฮะคุณสมบัติคนยังขาดอีกหนึ่งข้อ คนแบบไหนถึงจะไปเสนอขายได้ ก็กลับมาดูอะไรครับ มันยากยังไงล่ะ การไปเสนอขายสินค้ากับลูกค้าเนี่ย อยู่ๆแล้วก็ทำข้อมูลเสร็จแล้วไปเสนอเขาซื้อเลยไหมโอ้โห ไม่ใช่ขนาดนั้นครับ ความยากคือ ลูกค้าไม่เหมือนกันสักคน เสนอแบบเดียวกันอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง ลูกค้าแต่ละคนต้องการจำกัดไหมไม่ฮะโอ้โหต้องการเกินกว่าที่เราจะให้อีก อยากได้ สินค้าสเปคสูงขนาดนี้แต่อยากจ่ายน้อย นะครับ แล้วบางทีสถานการณ์ ความไม่แน่นอนของตลาด บางทีเราอาจจะเป็นรองลูกค้านะลูกค้าต่อได้เยอะเราไม่มีทางเลือกเราก็ต้องขาย และนี่คือปัญหาเหล่านี้เจอเยอะมาก แล้วคนแบบไหนถึงจะทำงานแบบนี้ได้ครับนอกเหนือจากความรู้ทักษะ เช่น เขาต้องเจรจาต่อรองเก่งไหม มีลูกล่อลูกชนดีไหมนะครับ เขาต้องสามารถโน้มน้าวลูกค้าให้เห็นถึงสิ่งที่เราเสนอว่าดีกว่าคู่แข่งไหม ต้องทำให้ลูกค้าเห็นว่าเอ้ยถ้าซื้อของเราถึงแม้แพงกว่านะระยะยาวจะคุ้มกว่าไหม หรือคนที่จะวางแผนการขายต่างๆในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนได้เนี่ย เขาต้องเป็นแบบไหน เช่นเวลาไปทำเสนอลูกค้า คนบางคนเนี่ยเตรียมไปแผนเดียวฮะ แต่คนที่ทำงานเก่งๆต้องมีแผน2แผน3บางคนถึงแผน4นะฮะ เพราะอะไรฮะลูกค้าจะวิ่งไปไหนมาไหนเนี่ยจะต่อรองมุมไหนไม่รู้เรามีแผนรองรับหมด อันนี้คือคุณลักษณะ หรือคนที่ไปขายต้องเป็นคนใจเย็นไหม เป็นคนอารมณ์ที่แบบควบคุมตัวเองได้ไหมเพราะบางทีเนี่ยความรู้ทักษะเป๊ะแต่เจอลูกค้าแบบบ่นลูกค้าด่ามานิดหน่อยนี่นะอารมณ์ขึ้นนะฮะแสดงว่าคนแบบนี้ไปขายของไม่ได้ นี่คือตัวอย่างของการวิเคราะห์เราเรียกว่าหา job competency เอาหน้าที่เป็นตัวตั้งแล้วมาถามต่อว่าเขาต้องทำอะไรได้บ้าง ถ้าทำได้เขาต้องมีความรู้ทักษะอะไรบ้าง ความรู้ทักษะบางอย่างติดตัวมาตั้งแต่ job spec ความรู้ทักษะบางอย่างก็เข้ามาอบรมข้างในได้ แล้วให้ถามต่อว่า ถ้าได้แค่นี้ มันทำงานได้ยังแค่ทำได้แต่อาจจะยังไม่ดี ให้ถามว่าแล้วงานนี้เจอปัญหาอุปสรรคความยากตรงไหนบ้าง เฉพาะลักษณะของเรา เฉพาะองค์กรของเรา แล้วค่อยไปถามต่อว่าคนแบบไหนถึงจะจัดการกับปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ได้ นี่แหละเป็นที่มาของ job competency ที่ถูกต้องเหมาะสมกับตำแหน่งงานนะครับ พอเราได้เสร็จแล้ว วิเคราะห์ทุกตำแหน่งเราก็จะได้บางส่วนที่มันเหมือนกัน เช่นไม่ว่าผู้จัดการไม่ว่าหัวหน้าไม่ว่าลูกน้องใช้ความรู้ฐานเดียวกันก็ติ๊กครบทุกคนครับ แต่บางเรื่องหัวหน้าต้องมีความรู้ที่ต่างจากลูกน้องก็เขียนเฉพาะของหัวหน้าบางเรื่องลูกน้องมีความรู้ที่ละเอียดกว่าหัวหน้าก็เขียนของลูกน้องนะครับ เมื่อได้ภาพทั้งหมดแล้วถ้าเราขี้เกียจเขียนใน job description คือในใบนี้มันเยอะ ก็ทำแบบเดียวกับบทบาทเมื่อกี้ฮะ ความรู้ทักษะก็กรุณาไปดูรายละเอียดในคู่มือการฝึกอบรม หรือในคู่มือ Job Competency ของฝ่ายขาย ก็อาจจะมีตารางเป็น Matrix ก็ได้ Competency ฝ่ายขายมีความรู้ทั้งหมด 50 เรื่อง ตำแหน่งไหนต้องรู้อะไรบ้าง คุณลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น Job Competency ที่เป็น Soft Skill แต่ละคนต้องมีอะไรบ้าง ก็สามารถไปทำนอกระบบ JD ก็ได้ แต่สามารถทำลิงก์หรือเอกสารอ้างอิงไปได้ว่าไปดูที่ไหน ถ้าทำแบบนี้ได้ผมคิดว่า นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการที่จะเอาตัว Job Description ที่เป็น Smart JD นะครับ ไปใช้งาน สำคัญที่สุดครับ ทั้ง 5 ขั้นตอนนี้ ถ้าเราทำมันดีสมบูรณ์แบบ 1 เลิกทำไปตลอด แก้ไขนิดๆหน่อยๆ อันที่ 2 เวลาไปต่อยอดทำเรื่องระบบต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวในตอนต่อไปเราจะเห็นว่า ถ้าตรงนี้ไม่สมบูรณ์ไปทำระบบการใช้งานต่างๆเนี่ยก็จะมีปัญหาตามไป แต่ถ้าทำตรงนี้ได้ดี รับรองได้ว่าระบบต่างๆที่พ่วงกับ Job Description เนี่ย จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ